สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ้งจะพาสาวๆมารู้จักกับปราชญาผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนค่ะ ซึ่งปราชญาสมุนไพรเนี่ยนะคะ เขาเป็นสมุนไพร 100% นะคะ โดยมีกรรมวิธีการผลิตและการสกัดสารสกัดต่างๆนะคะ โดยใช้ศาสตร์ของแพทย์แผนจีนค่ะ แล้วก็มีโรงงานที่ผลิตนะคะ มีมาตรฐานรับรองโดยอย. GMP แล้วก็สวทช.ด้วยค่ะ สำหรับจุดเด่นของปราชญานะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดเข้มข้นนะคะ มาในรูปแบบใหม่ก็คือเป็นแคปซูลและเจลลี่นะคะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายนะคะ แล้วก็รับประทานได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ขม ไม่เหม็นนะคะ ไร้สารตกค้างนะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์ค่ะ ซึ่งภายใต้แบรนด์ปราชญาเองนะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้ที่กุ้งหยิบมารีวิวให้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ปราชญาชามิน่าค่ะ ปราชญาชามิน่านะคะ ใน 1 กล่องเนี่ยก็จะบรรจุแคปซูลทั้งหมด 30 แคปซูลนะคะ ภายในก็จะมีซองบรรจุแคปซูลนะคะ 3 แคปซูล ซองละ 10 แคปซูลนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญใน 1 แคปซูลนะคะ ก็จะมีผงโสมไซบีเรีย ผงตังกุย ผงคำฝอย ผงสมอพิเศษ ผงเบญจมาศ และผงเจียวกู้หลานค่ะ สำหรับปราชญาชามิน่าตัวนี้นะคะ ก็จะมีสรรพคุณที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงภายในของผู้หญิงนะคะ ขับโลหิตที่ตกค้างภายในนะคะ แล้วก็สร้างโลหิตใหม่มาทดแทนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็บรรเทาอาการวัยทองต่างๆของผู้หญิงได้ด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณขาวใสและลดสิวฝ้าได้ด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ได้ทราบถึงส่วนประกอบและสรรพคุณของผลิตภัณฑ์นี้ไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox ไปได้ที่ Facebook นี้นะคะ ก็คือปราชญาผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาหมอแม้หรือแพทย์แผนจีนนะคะ ก็สามารถไปได้ที่ปราชญาคลินิกแพทย์แผนจีนนะคะเดี๋ยวกุ้งจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ